ลาก่อนอาการเข่าบวมปวดขอนะครับ คุณตาคุณยาย สิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องอายุ แต่ร่างกายกำลังขาดคอลลาเจนอย่างหนัก เมื่อถึงวัย 65 ร่างกายผลิตคอลลาเจนลดลงกว่าครึ่งทำให้เดินลำบาก แต่เชื่อไหมครับ แค่อาหาร 8 อย่างนี้ช่วยลดบวมได้ถึง 47%โดยเฉพาะอันดับหนึ่งที่หมอจะบอกตอนท้าย มีคอลลาเจนสูงที่สุดครับ ก่อนเริ่มคุณตาคุณยายอายุเท่าไหร่กันบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกหมอนะครับ อันดับที่ 8 ไข่แดง อาหารลำดับที่ 8 ที่หมออยากจะพูดถึงก็คือไข่แดงครับ คุณตาคุณยายทราบไหมครับว่ามีความเข้าใจผิดที่น่าเสียดายมากอย่างหนึ่ง คือการที่คุณตาคุณยายหลายท่านกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลจนเลิกกินแต่ไข่ขาวแล้วทิ้งไข่แดงไป การทำแบบนั้นคือการทิ้งวัตถุดิบชั้นดีในการสร้างข้อต่อเลยนะครับ เพราะในไข่แดงมีสารที่เรียกว่ากำมะถันหรือซัลเฟอร์ สารตัวนี้เปรียบเสมือนกาววิเศษที่คอยเชื่อมโมเลกุลของคอลลาเจนเข้าด้วยกันครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายจะผลิตคอลลาเจนน้อยลงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และถ้าเรายังขาดกาวหรือกำมะถันตัวนี้ไปอีก เส้นเอ็นรอบข้อเข่าของคุณตาคุณยายก็จะเริ่มหย่อนยานลงครับ อาการที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ความรู้สึกว่าขาไม่มีแรง หรือมีอาการบวมที่ส่วนล่างของขา เพราะของเหลวมันรั่วไหลผ่านเนื้อเยื่อที่เสื่อมสภาพนั่นเองครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากในปี 2020 พบว่าผู้ใหญ่ที่มีอาการข้อตึงและหันมาทานไข่ทั้งฟองเป็นประจำวันละ1ฟอง มีอาการปวดข้อลดลงถึง 22% เลยนะครับ โดยเฉพาะอาการปวดบริเวณเข่าและหลังส่วนล่าง และที่สำคัญคือผลลัพธ์นี้ชัดเจนมากในกลุ่มคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปครับ หมออยากเล่าเรื่องของป้ามาลี คนไข้ของหมอคนหนึ่งครับ ป้ามาลีแกกลัวคอเลสเตอรอลมาก แกไม่แตะไข่แดงเลยมาเกือบ 20 ปี จนเริ่มมีอาการเดินแล้วเสียวแปลบที่เข่า หมอเลยแนะนำให้ป้ามาลีลองเปลี่ยนวิธีกินดูครับ โดยให้ทานไข่ลวกหรือไข่ต้มยางมะตูมแทนไข่ดาวที่ทอดจนกรอบแห้ง เพราะความร้อนที่สูงเกินไป จะไปทำลายสารกำมะถันในไข่แดงครับ หลังจากผ่านไป 2 เดือนป้ามาลีเดินมาหาหมอด้วยรอยยิ้มเลยครับ แกบอกว่าขาดูตึงขึ้นและไม่ค่อยบวมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ดังนั้นหมอขอแนะนำให้คุณตาคุณยายเลิกกลัวไข่แดงนะครับ แต่ให้เลือกวิธีปรุงที่เหมาะสม เช่น ไข่ลวกหรือไข่ดาวน้ำเพื่อรักษาคุณค่าของสารอาหารไว้ให้ครบถ้วนครับ ใครที่ชอบทานไข่ลวกตอนเช้าๆบ้างครับ พิมพ์คำว่าชอบบอกหมอหน่อยนะครับ หมอจะได้รู้ว่าคุณตาคุณยายกำลังดูแลตัวเองอยู่ครับ อันดับที่ 7 เมล็ดฟักทอง เรามาต่อกันที่ลำดับที่ 7 ครับ นั่นก็คือเมล็ดฟักทองครับ คุณตาคุณยายเคยรู้สึกไหมครับว่า เวลาเดินแล้วขามันสั่นๆไม่มั่นคง เหมือนเข่ามันจะทรุดลงไปง่ายๆ อาการนี้มักเกิดจากการที่ร่างกายขาดแร่ธาตุสำคัญอย่างสังกะสีและแมกนีเซียมครับ ซึ่งแร่ธาตุ2ตัวนี้แหละครับที่เป็นเหมือนฟันเฟืองสำคัญ ในโรงงานผลิตคอลลาเจนภายในร่างกายของเรา โดยเฉพาะในวัยของผู้สูงอายุที่ระบบการดูดซึมอาหารเริ่มทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนแต่ก่อน การได้รับแร่ธาตุเหล่านี้จากธรรมชาติจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งครับ เมื่อร่างกายขาดสังกะสี กระบวนการซ่อมแซมกระดูกอ่อนที่สึกหลอจะหยุดชะงักลงทันทีครับ ผลที่ตามมาก็คืออาการข้อเท้าบวม หรือมีน้ำคั่งรอบๆเขาทำให้เดินแล้วรู้สึกหนักขาไปหมด มีการศึกษาในปี 2021 ระบุว่า เพียงแค่คุณตาคุณยายเคี้ยวเมล็ดฟักทองวันละ1กำมือเล็กๆ หรือประมาณ1/4ของถ้วยตวง จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของข้อต่อได้มากถึง 27% และลดอาการบวมที่เท้าได้เกือบ 20% นะครับ หมอมีคนไข้อีกท่านหนึ่งคือลุงบุญ ลุงบุญมักจะมีอาการเข่าสั่นเวลาเดินขึ้นบันไดครับ ลุงชอบทานเมล็ดฟักทองเป็นของว่างอยู่แล้ว แต่ลุงมักจะซื้อแบบที่คั่วเกลือมาทาน ซึ่งโซเดียมที่สูงเกินไปกลับทำให้ขาบวมยิ่งกว่าเดิม หมอเลยแนะนำให้ลุงบุญเปลี่ยนมาทานเมล็ดฟักทองแบบอบธรรมชาติ ไม่ใส่เกลือ หรือเอาไปใส่ในน้ำเต้าหู้อุ่นๆ ทานตอนเช้าครับ ลุงบุญทำตามอยู่แค่เดือนเดียว แกโทรมาเล่าให้หมอฟังว่า เดี๋ยวนี้เดินก้าวขึ้นบันไดได้มั่นคงขึ้นเยอะเลย และที่สำคัญคืออาการเท้าบวมตอนเย็นๆก็หายไปเกือบหมดครับ เมล็ดฟักทองจึงไม่ได้เป็นแค่ของว่างทานเล่นนะครับ แต่มันคือขุมพลังแร่ธาตุที่หาซื้อได้ง่ายและราคาไม่แพงเลยครับ หมออยากให้คุณตาคุณยายลองเปลี่ยนจากการทานขนมหวานๆมาเป็นเมล็ดฟักทองอบดูนะครับ เพื่อช่วยให้เข่าของเรากลับมามีแรงและเดินได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง ใครที่สัญญาว่าจะลองหาเมล็ดฟักทองมาทานในอาทิตย์นี้ พิมพ์คำว่าแข็งแรงทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้หมอชื่นใจหน่อยนะครับ หมอเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในการกิน จะช่วยให้ชีวิตบั้นปลายของคุณตาคุณยายมีความสุขขึ้นแน่นอนครับลำดับที่ 6 ปลาแซลมอนกระป๋องแบบกินทั้งกระดูก คุณตาคุณยายครับ เวลาเราเปิดปลากระป๋องทาน หลายคนมักจะเขี่ยเอากระดูกแกนกลางกลมๆทิ้งไป เพราะคิดว่ามันกินไม่ได้ หรือกลัวจะติดคอ แต่หมออยากจะบอกว่านั่นคือการทิ้งขุมทรัพย์ของเข่าเลยนะครับ กระดูกปลาแซลมอนที่นุ่มจนบี้เละได้ในปลากระป๋อง อัดแน่นไปด้วยแคลเซียมและเจลาตินแบบสดๆ ที่ร่างกายของคุณตาคุณยายเนี่ยสามารถดูดซึมไปใช้ซ่อมแซมกระดูกอ่อนได้ทันทีเลยครับ สาเหตุสำคัญที่มันจำเป็นมากสำหรับพวกเรา ก็เพราะว่าเมื่อเรามีอายุมากขึ้น ร่างกายจะเริ่มสูญเสียความสามารถในการดึงแร่ธาตุไปสร้างกระดูกอ่อนเองตามธรรมชาติครับ กระดูกอ่อนที่เคยหนานุ่มคอยรองรับน้ำหนัก มันก็จะเริ่มบางลง จนสุดท้ายกระดูกแข็งๆสองชิ้นมันก็มาสีกันเองจนเกิดเสียงดังกรอบแกรบ เวลาเราลุกหรือนั่งครับ อาการที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ความรู้สึกเสียวแปลบที่หัวเข่า หรือเข่าติดขัดตอนเช้าๆซึ่งเป็นสัญญาณว่าเบาะรองเข่าของคุณตาคุณยายกำลังแห้งเหือดไปครับมีงานวิจัยในปี 2020 ยืนยันว่าผู้สูงอายุที่ทานปลาพร้อมกระดูก 3 มื้อต่อสัปดาห์มีความยืดหยุ่นของเขาดีขึ้นถึง 32% เลยนะครับ หมอมีคนไข้ท่านหนึ่งคือลุงปรีชา แกเคยบ่นว่าเดินไปวัดทีไรเข่าดังก๊อบแก๊บจนอายคนข้างๆหมอเลยแนะนำให้ลุงปรีชาลองเอาปลาแซลมอนกระป๋องมาบี้กระดูกให้ละเอียดแล้วทำเป็นเมนูลาบหรือยำปลาแซลมอนแซ่บๆทานกับผักสดครับผ่านไปไม่กี่อาทิตย์ลุงปรีชาเดินมาบอกหมอว่าเสียงในเข่ามันเงียบลงไปเยอะเลยครับดังนั้นหมอขอให้คุณตาคุณยายลองเปลี่ยนวิธีทานดูนะครับอย่าทิ้งกระดูกปลานะครับบี้ผสมไปกับเนื้อเลยครับได้ทั้งโปรตีนและคอลลาเจนแบบเต็มๆใครที่สัญญาว่าจะลองทานปลากระป๋องทั้งกระดูกในมื้อหน้าพิมพ์คำว่าจะลองทานบอกหมอหน่อยนะครับลำดับที่ 5 หนังไก่มาถึงลำดับที่ 5 ครับ เรื่องนี้อาจจะฟังดูแปลกหูไปสักนิด เพราะเราถูกสอนมาตลอดว่าหนังไก่มีแต่ไขมันและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่สำหรับคุณตาคุณยายที่เริ่มมีอาการข้อติดหนังไก่กลับเป็นแหล่งของคอลลาเจนชนิดที่ 2 ที่วิเศษมากครับเพราะคอลลาเจนในหนังไก่นั้นมีความใกล้เคียงกับคอลลาเจนที่อยู่ในข้อเข่าและกระดูกอ่อนของมนุษย์เรามากที่สุดครับทำไมมันถึงกลายเป็นของดีสำหรับคนวัย 60 ขึ้นไปนั่นก็เพราะร่างกายเราไม่สามารถสร้างคอลลาเจนชนิดนี้ขึ้นมาเองได้ เพียงพออีกต่อไปครับเมื่อขาดสารตัวนี้ไปข้อต่อของคุณตาคุณยายก็จะขาดความยืดหยุ่น เหมือนประตูที่ไม่มีน้ำมันหล่อลื่นจะก้าวขาก็ลำบากจะเดินขึ้นบันไดก็เจ็บจนน้ำตาซึมอาการเจ็บปวดเหล่านี้แหละครับคือเสียงร้องขอคอลลาเจนจากร่างกายเรางานวิจัยทางการแพทย์ระบุว่าการทานคอลลาเจนจากหนังไก่ช่วยให้การเคลื่อนไหวคล่องตัวขึ้นถึง 40% ภายในเวลาเพียง 12 สัปดาห์เท่านั้นครับหมออยากเล่าเรื่องป้าสมจิตครับป้าสมจิตแกเดินกระเผลกมาหาหมอ เพราะปวดเข่ามากแกบอกว่าแกทิ้งหนังไก่มาทั้งชีวิตเพราะกลัวอ้วน หมอเลยแนะนำให้แกเริ่มทานหนังไก่บ้าง แต่ต้องเป็นการต้มหรืออบนะครับห้ามทานแบบชุบแป้งทอดเด็ดขาดเพราะน้ำมันจากการทอดจะไปทำลายคอลลาเจนและทำให้เกิดการอักเสบแทนครับป้าสมจิต แกเลยหันมาทำไก่ต้มน้ำปลาบ้างไก่อบสมุนไพรบ้าง โดยทานหนังเข้าไปด้วยวันนี้ป้าสมจิตกลับมาเดินเหินได้สะดวกไม่ต้องใช้ไม้เท้าช่วยแล้วครับหนังไก่จากธรรมชาติคือทางเลือกที่ปลอดภัยและประหยัดกว่าการไปซื้ออาหารเสริมแพงๆทานครับแต่อย่าลืมนะครับว่าต้องปรุงด้วยการต้มหรือตุ๋นเท่านั้น ถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด ใครที่เมื่อก่อนเคยลอกหนังไก่ทิ้งตลอด ลองเปลี่ยนใจมาทานเพื่อเข่าของเราดูนะครับ ถ้าเข้าใจ ที่หมอพูดแล้ว พิมพ์คำว่าเข้าใจแล้วทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับ หมอจะได้สบายใจว่าคุณตาคุณยายจะได้สารอาหารดีๆไปดูแลตัวเองครับ อันดับ 4 เจลาติน ปัญหาใหญ่ที่หมอพบบ่อยมากในกลุ่มคุณตาคุณยาย ก็คือระบบการย่อยอาหารที่เริ่มเสื่อมถอยลงตามวัยครับ การที่ร่างกายจะย่อยอาหารประเภทเนื้อสัตว์ชิ้นใหญ่ๆ เพื่อดึงเอาโปรตีนมาสร้างคอลลาเจนซ่อมแซมเข่านั้นทำได้ยากขึ้นมากสำหรับร่างกาย ในวัยนี้เจลาตินจึงเป็นคำตอบที่วิเศษที่สุดครับ เพราะมันคือคอลลาเจนที่ถูกทำให้สุกและย่อยมาให้เรียบร้อยแล้ว ร่างกายของคุณตาคุณยายสามารถดูดซึมเข้าไปใช้งานได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยที่ซับซ้อนครับ เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยชรา ความสามารถในการกักเก็บน้ำเลี้ยงและสารอาหารในข้อเข่าจะลดน้อยลง อย่างน่าใจหายครับทำให้กระดูกอ่อนเริ่มแห้งและบางลง จนเกิดการเสียดสีกันได้ง่าย อาการที่มักจะตามมาก็คือ ความรู้สึกตึงและหนักที่ขาเหมือนมีน้ำมาถ่วงไว้ หรือบางท่านอาจจะรู้สึกอ่อนล้าที่ขาอย่างรวดเร็ว แม้จะเดินเพียงระยะทางสั้นๆ ซึ่งนี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าข้อต่อของคุณตาคุณยายกำลังขาดการหล่อลื่นอย่างรุนแรงครับ ผลการศึกษาทางคลินิกในปี 2018 ที่ทำการทดสอบกับผู้สูงอายุ พบว่าหลังจากทานเจลาตินต่อเนื่องเพียง 6 สัปดาห์ ผลการตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแสดงให้เห็นว่ากระดูกอ่อนในข้อเข่าเริ่มมีความหนาขึ้นครับ ซึ่งนี่ถือเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากสำหรับร่างกายในวัยนี้ ที่ปกติจะมีแต่การสึกหรอลงไปเรื่อยๆ หมออยากเล่าเรื่องของป้าจันทร คนไข้ของหมอคนหนึ่งครับ ป้าจันเคยบ่นว่าปวดเข่าจนแทบจะเดินไปใส่บาตรหน้าบ้านไม่ไหว แกต้องนั่งพักทุกๆ19เลยครับ หมอเลยแนะนำให้ป้าจันลองหาผงเจลาตินบริสุทธิ์แบบธรรมชาติที่ไม่ใส่น้ำตาล มาผสมในน้ำขิงอุ่นๆ หรือน้ำซุปทานเป็นประจำทุกวันครับ ผ่านไปเพียง1เดือน ป้าจันทานเดินยิ้มมาหาหมอเลยครับ แกบอกว่าเดี๋ยวนี้เดินเหินสะดวกขึ้นมาก อาการบวมที่ข้อเท้าที่เคยรบกวนใจตอนเย็นๆก็หายไปเกือบหมดเลยครับ ดังนั้นหมอขอให้คุณตาคุณยายเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ลองหาซื้อผงเจลาตินมาผสมในเครื่องดื่มอุ่นๆ หรือซุปที่ชอบวันละนิด จะช่วยคืนความยืดหยุ่นให้เส้นเอ็นและลดการอักเสบได้อย่างดีเยี่ยมครับ อันดับ 3 ปลาซาดีน ทั้งหนังและกระดูก เรามาต่อกันที่ลำดับที่ 3 ครับ นั่นก็คือปลาซาดีนแบบทานทั้งหนังและกระดูกครับ คุณตาคุณยายเคยรู้สึกปวดเสียวแปลบที่หัวเข่าเวลาเดินนานๆไหมครับ หรือบางครั้งถึงแม้จะนั่งพัก แล้วก็ยังรู้สึกปวดตุบๆที่ข้อเท้าเหมือนมีอะไรมาทิ่มแทงอยู่ข้างใน อาการเหล่านี้มักเกิดจากการอักเสบเรื้อรังที่เกิดขึ้นภายในข้อต่อของเราครับ ปลาซาดีนคือสุดยอดอาหารที่มีทั้งคอลลาเจนประเภทที่ 1 และกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่เข้มข้นมาก สารอาหาร 2 อย่างนี้จะทำงานร่วมกันเหมือนพนักงานดับเพลิงครับคอยช่วยดับไฟการอักเสบที่กำลังเผาผลาญข้อเข่าของคุณตาคุณยายอยู่โดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายจะเกิดการอักเสบได้ง่ายและนานกว่าปกติครับแค่การเดินไปตลาดหรือการยืนทำอาหารนานๆก็อาจทำให้เกิดอาการบวมน้ำที่ขาได้แล้ว แต่สารอาหารในปลาซาดีนจะเข้าไปช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสียหายและเพิ่มความแข็งแรงให้ผนังหลอดเลือดทำให้ของเหลวไม่รั่วไหลออกมาจนเกิดอาการขาบวมแดงครับมีผลการศึกษาทางการแพทย์ในปี 2022 ระบุชัดเจนว่า ผู้สูงอายุที่ทานปลาซาร์ดีนอย่างน้อย 3 มื้อต่อสัปดาห์จะช่วยลดระดับความเจ็บปวดและลดการบวมรอบเข่าได้ถึง 25% เลยนะครับ หมอเคยแนะนำเรื่องนี้ให้ลุงชัยฟังครับลุงชัยแกเป็นคนที่ชอบทานปลาอยู่แล้วแต่ก่อนหน้านี้แกจะเลือกทานแต่เนื้อปลาและลอกหนังทิ้งตลอด หมอเลยต้องบอกให้ลุงชัยเปลี่ยนวิธีกินครับ โดยให้ทานทั้งหนังและกระดูกปลาเล็กๆในปลาซาร์ดีนกระป๋องเข้าไปด้วยลุงชัยทำตามที่หมอแนะนำอยู่แค่2 เดือนครับเดี๋ยวนี้ลุงชัยเดินไปซื้อของที่ตลาดกลับมาบ้านขาก็ไม่บวมเป่งเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับหมอจึงอยากให้คุณตาคุณยายลองหาปลาซาร์ดีนในน้ำแร่หรือน้ำมันมะกอกมาทานดูนะครับทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆหรือคลุกกับน้ำพริกผักต้มก็อร่อยและได้ประโยชน์มหาศาลครับการทานปลาซาร์ดีนเป็นประจำจะช่วยปกป้องเข่าของคุณตาคุณยายในระยะยาวได้ในราคาที่ประหยัดที่สุดครับ ใครที่สัญญากับหมอว่าจะลองไปหาซื้อปลาซาร์ดีนมาทานในอาทิตย์นี้ พิมพ์คำว่า จะทานครับหรือจะทานค่ะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ให้หมอชื่นใจหน่อยนะครับหมอจะรออ่านและเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับอันดับ 2 น้ำซุปต้มกระดูกคุณตาคุณยายครับเคยรู้สึกไหมครับว่าเวลาเราเดินมันเหมือนมีเสียงไม้แห้งๆขัดกันอยู่ในเข่า หรือบางวันพอกลับมาจากไปจ่ายตลาดที่หน้าปากซอยเข่าก็เริ่มบวมแดงจนก้าวขาไม่ออก อาการนี้เกิดขึ้นเพราะหมอนรองกระดูกที่เคยหนานุ่มมันเริ่มบางลงจนกระดูกแข็งๆเริ่มสีกันเองครับน้ำซุปต้มกระดูกนี่แหละครับคือคำตอบเพราะมันไม่ใช่แค่ซุปอุ่นๆธรรมดาแต่มันคือยาบำรุงเข่าแบบเหลวที่ร่างกายของคุณตาคุณยายสามารถดูดซึมเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ทันทีครับในทางวิทยาศาสตร์นั้นเมื่อเราเคี่ยวกระดูกเป็นเวลานานสารอาหารที่สำคัญอย่างคอลลาเจนประเภทที่1และประเภทที่2รวมไปถึงกรดอะมิโนอย่างไกลซีนและโปรลีน จะถูกปลดปล่อยออกมาในรูปแบบที่เข้มข้นมากครับสารเหล่านี้คือวัตถุดิบหลักที่ร่างกายใช้ในการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ เมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายจะขี้เกียจผลิตคอลลาเจนเองครับน้ำซุปต้มกระดูกจึงทำหน้าที่เหมือนการส่งเสบียงชุดใหญ่ไปเติมพลังให้ถึงหน้าโรงงานผลิตในข้อต่อเลยครับถ้าคุณตาคุณยายเริ่มรู้สึกว่าเดินแล้วเสียวแปลบที่เข่า หรือมีอาการขาบวมน้ำตอนช่วงเย็นๆนั่นคือสัญญาณเตือนว่าโครงสร้างภายในข้อต่อเริ่มรั่วซึมและอักเสบครับ มีงานวิจัยทางการแพทย์ในปี 2021 พบว่าผู้สูงอายุที่ดื่มน้ำซุปต้มกระดูกวันละ1ถ้วยต่อเนื่อง 12 สัปดาห์ มีอาการบวมที่ข้อลดลงถึง 44% เลยนะครับ และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือผลจากการทำอัลตราซาวด์พบว่ากระดูกอ่อนที่เคยบางกลับมาหนาตัวขึ้นอย่างชัดเจนครับ หมออยากเล่าเรื่องของป้าสมพรครับ ป้าสมพรแกเป็นคนที่ชอบไปเดินงานวัดและทำบุญมาก แต่หลังๆมานี่แกแทบไม่ได้ออกจากบ้านเลยเพราะปวดเข่าจนก้าวขึ้นรถตุกๆไม่ไหว หมอเลยแนะนำให้ป้าสมพรเริ่มเคี่ยวน้ำซุปต้มกระดูกทานเองที่บ้านครับ โดยให้เลือกซื้อกระดูกส่วนที่มีเอ็นเยอะๆ เช่น ข้อวัวหรือโครงไก่มาเคี่ยวนานๆ และเคล็ดลับสำคัญคือให้เหยาะน้ำส้มสายชูหมักลงไปเล็กน้อย เพื่อช่วยดึงแคลเซียมและคอลลาเจนออกมาครับ ป้าสมพรทำตามที่หมอบอกอยู่ 3 เดือนครับ เดี๋ยวนี้ป้าแกเดินนำหน้าลูกหลานเวลาไปทำบุญได้สบายเลยครับ ดังนั้นหมอขอให้คุณตาคุณยายเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ เลิกพึ่งพาแต่อาหารเสริมแบบเม็ดราคาแพงๆ แล้วหันมาเข้าครัว ทำน้ำซุปทานเองครับ เลือกใช้กระดูกที่มีข้อต่อเยอะๆ เคี่ยวทิ้งไว้อย่างน้อย 12 ชั่วโมง แล้วซดอุ่นๆ ตอนเช้าวันละถ้วยครับ รับรองว่าเข่าของคุณตาคุณยายจะกลับมาทำงานได้ลื่นไหล เหมือนได้น้ำมันหล่อลื่นชั้นดีเลยครับ อันดับ 1 เอ็นเนื้อ และแล้วเราก็มาถึงสุดยอดอาหารอันดับหนึ่งที่หมอภูมิใจนำเสนอมากที่สุดครับ นั่นก็คือเอ็นเนื้อครับ คุณตาคุณยายอาจจะมองว่ามันเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งในก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น แต่ในสายตาของหมอ เอ็นเนื้อคือคอลลาเจนบริสุทธิ์ที่เข้มข้นที่สุดเท่าที่ธรรมชาติจะมอบให้เราได้เลยครับสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังทรมานกับอาการปวดเข่าอย่างรุนแรงจนแทบจะเดินขึ้นบันไดไม่ไหว หรือเข่ามีอาการบวมเป่งจนเห็นได้ชัด เอ็นเนื้อคือตัวช่วยที่จะเข้าไปกู้สถานการณ์ได้เร็วที่สุดครับ โครงสร้างของเอ็นเนื้อนั้นประกอบไปด้วยคอลลาเจนประเภทที่ 1 เกือบ 100% ครับ ซึ่งเป็นคอลลาเจนชนิดเดียวกับที่อยู่ในเส้นเอ็นและกระดูกของมนุษย์เราเป๊ะเลยครับ เมื่อคุณตาคุณยายทานเอ็นเนื้อที่ผ่านการปรุงจนสุกเปื่อยเนี่ย ร่างกายจะได้รับเพปไทด์ขนาดเล็กที่ตรงเข้าซ่อมแซมเส้นเอ็นรอบๆ ข้อเข่าและข้อเท้าที่เคยหย่อนยานให้กลับมาตึง และมั่นคงขึ้นครับ ยิ่งอายุมากขึ้น เส้นเอ็นเราจะเหมือนหนังยางที่หมดอายุครับ การทานเอ็นเนื้อจึงเหมือนการเปลี่ยนหนังยางเส้นใหม่ให้แก่ร่างกายเรานั่นเองครับ ถ้าคุณตาคุณยายเคยรู้สึกเหมือนกระดูกสะโพกหรือเข่ามันบดขยี้กันเอง เวลาขยับตัว หรือรู้สึกข้อเท้าไม่มั่นคง เวลาเดินบนพื้นไม่เรียบ นั่นคืออาการที่ฟ้องว่าน้ำเลี้ยงในข้อต่อมันแห้งหายไปหมดแล้วครับ มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพในปี 2022 พบว่าผู้ที่มีอายุเกิน 60 ปี ที่ทานเมนูเอ็นเนื้อตุ๋น 3 มื้อต่อสัปดาห์ มีความหนาแน่นของน้ำเลี้ยงในข้อเข่าเพิ่มขึ้นถึง 63% ครับ และที่สำคัญคือความเปลี่ยนแปลงนี้เห็นผลชัดเจนภายในเวลาไม่ถึง 30 วันเท่านั้นเองครับ หมอมีคนไข้อีกท่านหนึ่งคือลุงสมชายครับ ลุงสมชายเคยเป็นนักกีฬาเก่า แต่พออายุมากขึ้นแกปวดเข่าจนแทบจะลุกจากเตียงไม่ได้เลยครับ แกเคยลองทานมาหลายอย่างแต่ก็ไม่ดีขึ้น หมอเลยบอกให้ลุงสมชายลองทำเมนูเอ็นเนื้อตุ๋นยาจีนทานดูครับ โดยเน้นการตุ๋นด้วยไฟอ่อนนาน 8-12 ชั่วโมง จนเอ็นเนื้อนุ่มนิ่มกลายเป็นเจลลี่ ลุงสมชายทานอย่างตั้งใจอยู่แค่เดือนเดียวครับ แกโทรมาเล่าให้หมอฟัง ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่า เดี๋ยวนี้แกก้าวขึ้นบันไดบ้านไม้2ชั้นได้ โดยไม่ต้องเอามือโหนราวบันไดแล้วครับ อาการปวดแปลบที่เคยรบกวนก็หายไปราวกับปาฏิหาริย์เลยครับ หมอจึงอยากให้คุณตาคุณยายให้โอกาสตัวเองอีกครั้งนะครับ อย่าเพิ่งท้อแท้กับอาการปวดเข่าครับ ลองไปหาซื้อเอ็นเนื้อสดๆจากตลาดมาตุ๋นให้เปื่อยใส่ขิงใส่กระเทียมและรากผักชีเพิ่มความหอมและช่วยย่อยครับ ทานเป็นประจำสัปดาห์ละ3ครั้งในรูปแบบซุปหรือตุ๋นยาจีนครับ เอ็นเนื้อจะเข้าไปช่วยสร้างเบาะรองเข่าและนำเลี้ยงข้อต่อให้กลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้งครับ ใครที่พร้อมจะออกไปหาซื้อเอ็นเนื้อมาดูแลตัวเองในอาทิตย์นี้ พิมพ์คำว่าสุดยอด บอกหมอหน่อยนะครับ หมออยากเห็นความมุ่งมั่นของคุณตาคุณยายทุกคนครับ การดูแลสุขภาพในวัยนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ แค่เราเลือกทานอาหารที่ถูกต้องและให้เวลาในการปรุงอย่างประณีต ร่างกายเขาก็พร้อมจะเยียวยาตัวเองเสมอครับ หมอขอเป็นกำลังใจให้คุณตาคุณยายทุกคนกลับมาเดินเหินได้สะดวก และใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขกับลูกหลานไปนานๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเข่าคู่เดิมของเรายังต้องการการดูแลจากเราอยู่เสมอครับ สุขภาพดี เริ่มต้นที่มื้ออาหารนะครับ คุณตาคุณยายทุกท่านครับ ร่างกายของคุณตาคุณยาย พร้อมจะเยียวยาตัวเองเสมอครับ เพียงแค่เราเลือกทานอาหารที่ดี8อย่างนี้ สัปดาห์นี้จะลองเริ่มที่เมนูไหนก่อนดีครับ พิมพ์บอกหมอในคอมเมนต์นะครับ หมอจะรออ่านทุกข้อความเลย และถ้าชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้ขาของเรากลับมาแข็งแรงไปด้วยกัน ขอบคุณที่รับชมสุขภาพแข็งแรงนะครับ คุณตาคุณยาย พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ